คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยควรจะต้องเป็นตอนที่สองของ The New Preview แต่เนื่องด้วยว่าเราไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ไหมอ่ะ ในข้อมูลที่มันน้อยขนาดนั้น เราก็เลยใช้ว่าเหมือนโฮไว้ แต่สุดท้ายครับ ได้เวลาแล้วครับผม เราจะมาพูดถึงวงนี้กันดีกว่าครับผม และ The New Preview คุยก่อนไปคู่ในวันนี้ครับผม ขอนำเสนอวง Tsukuyomi ครับ
บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไอดอลไทยเหมือนกัน คุณกำลังฟัง LodiCap Podcast The New Preview คุยก่อนไปคู ป้ายยาโดย นนนิเทศไอดอลส์และเพชร PJNinetySeven
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับผม ผมเพชร PJNinetySeven นะครับผม กลับมาแล้วครับผมกับรายการที่แฟนๆไอดอลแล้วก็วงไอดอลต่างๆน่าจะรอคอยกันนะครับผม นี่คือ The New Preview คุยก่อนไปคู่ ใช่แล้วครับผม กลับมาแล้วครับผม แต่ว่าวันนี้ก็จะกลับมาในเรียกว่า เป็นวงที่เดิมทีเรามีแผนจะทำครับ แต่ว่าเราตัดสินใจพับแผนไปเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าข้อมูลน้อยขนาดนั้นเราจะทำได้ไหมแต่พอตอนของมิไรมิไรแล้วก็มาถึงตอนที่แล้วของวงที่ชื่อว่าคาเกคิชิก็ทำได้ฮะ วันนี้เราก็เลยมาเลยดีกว่าครับผม และ The New Preview คุยก่อนไปคู่ในวันนี้ครับผม เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ ทวิมิติแห่งอนธการและอำไพ โลกของแสงสว่างและความมืด Tsukuyomi ครับ Tsukuyomi ครับเป็นวงไอดอลในสังกัด REN Entertainment ของพี่วอยนี่เองฮะ หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันแฟนพันธุ์แท้ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีวงอย่างนี้ฮะ Shining Star แล้วก็มีวงชายที่ปัจจุบันยังอยู่นะ วงชายยังอยู่ชื่อว่าเทราชินะครับผม ส่วน Shining Star ก็เหมือนพักวงไปนะครับผม สำหรับแนวของ Tsukuyomi เป็น J-POP บวกกับ J-Rock ครับ เป็น Pop บวก Rock Idol นะฮะสีประจำวง สีขาว สีดำ และสีม่วงครับผม ส่วนแนวคิดของวงครับ Tsukuyomi เป็นไอดอลหญิงสาวแห่งดวงจันทร์ครับ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ผู้ปกครองเขตแดนระหว่างแสงสว่างกับความมืดครับผม รวมถึงยังมีชื่อเล่นของวงนี้ด้วยนะครับ ผมว่าเป็นจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองนะฮะ และนี่คือครั้งแรกของเธอครับ ในฐานะของผู้จัดการวงหรือชิไฮนิน ของเปียมรินมิเนะ หรือรินรดาอินไทยสงฆ์อดีตสมาชิกไอดอลวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นแรก จากเมืองชุมทางแหล่งผลิต นมที่ยอดเยี่ยมนะครับผมจังหวัดสระบุรีครับ ขออนุญาตอ่าน คำขวัญจังหวัดสระบุรีนะครับผมพระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอร่ามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทางครับผมนี่คือคำขวัญจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ นี่คือครั้งแรกของเปี่ยมริมิเนะนะครับหรือเปี่ยมรินดาอินไทยสงฆ์นะครับผมที่มาเป็นเชี่ยนินนำความรู้จากการได้อยู่ในวงใหญ่เนี่ยมาใช้ว่ามาปรับ ใช้กับวงสายทางเลือกตรงนี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปเจอน้องเขาแล้วนะครับผมที่งานวันเกิด stage วันเกิดของปิ่นโซระโซระนะครับปิ่นเซตันไซก็ได้ไปเจอน้องเปี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มีการเข้าไปแนะนำตัวนะครับผมก็ไปเจอกันมาแล้วแล้วก็ มาถึงเรื่องของสมาชิกของ Tsukuyomi กันบ้างครับผมมีถึงเก้าคนแล้วก็ ที่สำคัญมีคนได้กลับเข้าสู่วงการเนี่ยสี่คนครับผม ต่อไปนี้เราจะเริ่มที่หน้าใหม่ก่อนนะครับผมเราจะเริ่ม หน้าใหม่เนี่ยห้าคนแรกที่เป็น ที่เราจะพูดถึงจะเป็นหน้าใหม่ก่อนนะครับผมนั่นก็คือคนแรกครับจิฮารุครับผมสีประจำตัวของเธอคือสีชมพูเกิดวันที่สิบห้ากันยายนครับ คนที่สองครับผมเอนะสีประจำตัวสีฟ้าส่วนวันเกิดเป็นคนเดียวที่ไม่มีข้อมูลเรื่องวันเกิดนะครับผม คนที่สามครับมารินะครับสีประจำตัวคือสีเขียวเกิดวันที่ยี่สิบสามเมษายน คนที่สี่ครับโนกะครับสีประจำตัวสีดำเกิดวันที่สามสิบมิถุนายน คนที่ห้าครับริกะสีประจำตัวคือสีส้มเกิดวันที่สิบเมษายนครับผม นี่คือกลุ่มของคนที่ใช้ว่าเป็นหน้าใหม่ เรามาที่คนที่เคยเป็นไอดอลมาแล้วกลับมาที่นี่กันครับ คนแรกครับผมฟูมิครับสีประจำตัวคือสีแดงเกิดวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมครับ เธอเคยเป็นอดีตไอดอลวง Shining Star ของ REN Entertainment นี่แหละครับผม คนที่สองครับจูริครับสีประจำตัวสีเหลืองครับเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม เคยเป็นสมาชิกของโอ้ Secret ทเวล Relife Sekai แล้วก็เคยเป็น trainee ของ ซี เอ็ม เจ ด้วยนะครับ คนที่สามครับผมคนที่สามคานะครับสีน้ำเงินสีประจำตัวของเธอคือสีน้ำเงินเกิดวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมครับผมเคยเป็นสมาชิกของ Shining Star อีกหนึ่งคนครับผมและอีกหนึ่งคนครับผมคนสุดท้ายแล้วของวงครับผมเก้าคนคนที่เก้าครับพารุสีขาวครับสีประจำตัวสีขาวเกิดวันที่ห้าเมษายนครับเคยเป็นสมาชิกของ Relife Sekai ครับผม และตอนนี้เราก็สามารถพูดได้แล้วว่าพวกเธอเดบิวต์เรียบร้อยแล้วก็มีใช่ว่าผลงานให้ทุกท่านได้รับฟังกันในผลงานเพลงภาษาญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Prologue ครับ ธีมของเพลงคือบทนำของตัวฉันคำว่า Prologue ก็คือบทนำก็คืออารัมภบทนี่แหละครับที่จะมุ่งจะทำตามความฝันไม่หยุดท้อกับความฝันขอให้เธออยู่ข้างฉันและสู้ไปด้วยกันนั่นเองครับผม นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวงที่ชื่อว่า Tsukuyomi ครับผมวันนี้ไม่ยาวมากฟังสบายๆไม่เกินสิบนาทีรู้จักพวกเธอได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมกดไลค์กด subscribe PJNinetySeven และก็นิเทศไอดอลคู่หูผมด้วยนะครับผม ให้การสนับสนุนพวกเราก็ tipme dot in dot th slash pj ninety-seven ของนนท์ tipme dot in dot th slash นิเทศขีด idols ช่องทางต่างๆอยู่ใน description แล้ว ลิงก์รวมศูนย์ของ LodiCap Podcast นะครับผมก็ openlink dot co slash lodicap pcst แล้วก็เว็บไซต์ของ LodiCap Podcast ครับ bit dot l y slash lodicap pcst นะครับผม ก็สำหรับรายการอย่าง The New Preview มันจะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันก็มาเองครับผม ก็ที่เราตั้งใจทำเรื่องของ The New Preview ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเผยแพร่ผลงานของวงการไอดอลไทย ว่าจริงๆแล้วโลกของวงการไอดอลไทยนั้นใหญ่อุดมและกว้างขวางมากมายไม่ได้มีแค่วงใหญ่อย่างเดียว สุดท้ายแล้วครับอย่างที่เราบอกกันไปตลอดและเป็นสโลแกนของเราก็คือไม่ว่าจะบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ก็ไอดอลไทยเหมือนกัน ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังครับผมพบกันใหม่ในตอนหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ